Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ออมเล็ตตื่นได้แล้วลูก ออมเล็ตตื่นเร็วไปใส่บาตรกันเร็ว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 เดี๋ยวไปป๋าไปรอข้างนอกนะเดี๋ยวเพื่อนไปรอข้างนอกนะเร็วใส่แมสด้วยไปไปไปเร็วตื่นเร็วไปเข้าห้องน้ำก่อนเร็วไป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 ใส่บาตรเร็วเช้าแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่บาตรกันนะครับเพื่อนๆอ้าวอ้าวอ้าวระวังตกนะ <laughs> เดี๋ยวพาออมเล็ตไปใส่บาตรกันนะครับ ไปทำสังฆทานให้ยายด้วยนะ นี่ไงของแม่อุชื่อน้ำเพชรนะทำสังฆทานให้ยายนะคะกรวดน้ำด้วยนี่แล้วก็มี ที่เราจะตักบาตรนะครับ นี่เดี๋ยวกรวดน้ำด้วยนะลูก ไปไปนั่งรอคิวก่อนเนาะเดี๋ยวเขาเรียกนะคะ อ่ามีบัตรด้วยมีบัตรด้วยจองไว้อ่ะนั่งกับน้องให้น้องนั่งด้วย ปกติไม่เคยตื่นเช้าอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
พ่อเอ็มนะหมายถึงพ่อเอ็มนะ
<laughs> ทั้งหมดนี่แหละค่ะ
วันนี้ ได้มาใส่บาตรด้วย แล้วก็ทำบุญด้วยนะเดี๋ยวรอคิวเขาแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหน่อยออมเล็ตไปเดินไปดูบรรยากาศหน่อยสิ นี่ แล้วก็มีเรือมาขายของด้วยนะครับเห็นไหมมี มีผักผลไม้ด้วย นี่แล้วเดี๋ยวเราไปใส่บาตรตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวมาถอดรองเท้าก่อนเลยเราใส่บาตรกับพระเราต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะนี่ถึงเวลาแล้วไปไปไป ไปเชเบตจอดรองเท้าก่อน ค่อยๆเดินนะคะลูก ระวังลื่นนะคะออมเล็ตนำไปแล้วครับ ตอนนี้ออมเล็ตก็นำไปแล้วนะ ไป
เป็นครับด้านนี้เลย เป็นนางฟ้า อ่านางข้างครับเบื้องซ้ายเบื้องขวาคุณพ่อชิดชิดเลยครับ คุณพ่อชิดเลยครับ
ครับ
ชิดมาเลยครับ
โออะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สุทินนัง
สุทินนัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะ
อาสวะ
กยาวหัง
กายาวหัง
นี่นะรูปภาพสวยงามครับหนึ่ง
อ่า อ่
การ
สองสาม
า
ทำบุญถวายสังฆทาน
สวยงามครับ เสร็จแล้วเอาข้าวใส่ไปในบาตรพร้อมกันพร้อมกันเลยสี่คนเลย
นั้นมีค่า การทำบุญถวายสังฆทาน
ข้าวยกข้าว พร้อมกันเลยครับลูกพร้อม
อ่าเอาเลยจับมือแล้วลูก
เอาเมจับป๊าป๊าออมเล็ต
เลย
อ่า
คุณพ่อคุณแม่พาทำบุญนั่นแหละครับ
ให้ยายนะให้ยายนะ
อ่า เสร็จแล้ว
การทำบุญ
กับข้าว
อ่ากับข้าวเอาเลยจับแล้ว
ถวายสังฆทานนั้นมีค่า การทำบุญถวายสังฆทานถูกเวลาค่ามหันต์
กับข้าวใส่ ครับ
การทำบุญถวายสังฆทาน
ดอกไม้วางบนฝาบาตรนะครับเดี๋ยววางบนฝาบาตรเดี๋ยววางที่หลัง
ถวายหลวงพ่อคุณอนันต์ บุญกุศลยิ่งมันสร้างมันทำยิ่งมั่งมี
ผลไม้
ขอกุศลผลบุญหนุนนำท่าน
ใส่ได้เลยอ่าใส่เลยลูกอ่านั่นแหละเก่งมากเก่ง
ให้สุขสันต์สำราญพาหันษาสุขภาพร่างกายไร้โลคา ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้ดังจิตที่คิดเอ่ย
อ่ะ ก้ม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 
อ่า
พุทธังปกป้องธัมมังคุ้มครองสังฆังห้อมล้อมรักษาดูแลคุณหนูคนเก่งด้วยนะโมพุทธายะเพียงพุทธังปกป้องธัมมังคุ้มครองสังฆังห้อมล้อมรักษาดูแล
ก้ม ก้มก้ม
คุณหนูคนเก่งด้วยนะโมพุทธายะ เพียง
โอเคได้แล้ว
แบมือด้วยลูกกราบพระแบมือด้วย
โอ้เก่งเก่ง
แบมือด้วยหนึ่ง
ว่าเรา
เก่ง
แบมือด้วย
เก่งนี่ครับ
สอนง่ายนะ
อ๋อแบมือด้วยแบมือด้วย
เดี๋ยวกดน้ำด้านล่างเลยครับคุณลูก
ในเวลาที่
เดี๋ยวกดน้ำตรงนี้เลย
อ่า โอเค
คุณพ่อคุณแม่แนะนำเรานะเห็นไหม เนี่ยเรื่องส่ง
เดี๋ยวฟังธรรมะดีๆจากหลวงพ่อสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยว
ที่ถูกไหม
ครับ
กดน้ำเดี๋ยวที่กดน้ำกดด้านล่างนะครับคุณลูกค้า
ได้ครับเดี๋ยวได้กรวดน้ำด้วยนะเขาที่กรวดน้ำให้แล้วนะครับ
ให้กดน้ำด้านล่าง
นำปัจจัยไปเปลี่ยนข้าวสดขนมสดตลอดถึงสังฆทานก็เพราะอาศัยบรรดาชาวพุทธต่างๆ ที่อยู่ในประเทศไทยก็ดี อยู่ต่างประเทศก็ดี บุญ ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัย นำมาซึ่งความสุขความสำเร็จความสมหวังในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ ทานที่ท่านได้ทำแล้วอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ใจ อย่างหนึ่ง โลกอย่างหนึ่งอันตราย ไม่มีแก่เรา สิ่งที่ไม่ดีสามอย่าง สิ่งที่ดีๆเจ็ดอย่างนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวน้ำขึ้นไปเทไป
ไป
น้ำขึ้นไปเทไปเทต้นไม้ใหญ่นะครับ
ไป เอาน้ำไปเทต้นไม้แล้ว
เออเทต้นไม้ ช่วยค่อยๆ
ค่อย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 
อายุเท่าไหร่เนี้ย สามขวบ
คนนี้สองครับคนนี้หกครับ
เออ
ได้แล้วครับ
สมัยนี้โอ้มีลูก
นี่เรากรวดน้ำเสร็จแล้วก็เอาน้ำที่กรวดนะครับมารดที่ต้นไม้ใหญ่นะซึ่งต้นไม้ต้นนี้สวยมากเลยนะ เราก็อุทิศให้คนที่จากไปนะครับอุทิศให้ญาติพี่น้องนะครับหรือว่าจะเป็นคุณยายของออมเล็ตก็ดีนะ มาเร็วเอาใส่ต้นไม้เร็วไปด้วยกันเร็ว ไปโอ้ออมเล็ตเสียสละให้น้องด้วยอ่ะจับมือน้องหน่อยน้องน้องจับมือพี่ด้วยเร็ว อ่าน้องจับมือพี่ด้วย อ่าอ่านี่นี่ลากต้นไม้เลยลากต้นไม้เลยอ่าจับมือกันไว้อ้าว อ่าอ่าอ่าจับมือกันไว้เอาเลยจับมือด้วย ให้ถึงยายอ่าเกาะกันไว้เกาะกันไว้โอเค ใครเป็นคนเอาไปเก็บคะ
ออมเล็ตเธอ
อ่าไป สบายใจยังครับแม่อุ
สบายใจแล้วค่ะ
ยังเมาขี้ตาอยู่เลยนะ ออมเล็ตสนุกไหมคะ ออมเล็ตก็ไม่ค่อยได้ใส่บาตรนะครับได้ใส่บาตรก็ เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นเหมือนกันนะอ่าเราก็มาเดินเล่น ในที่รีสอร์ทที่เรามาพักนะครับผมนี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นน้ำนะเดี๋ยวเราต้องไปล้างเนื้อล้างตัวอาบน้ำให้เรียบร้อยก่อนตอนนี้มันเช้าอยู่นะคะ เออแม่โอบอกขอนอนเล่นชิวๆก่อนนะ อะไรนะคะ โอเคโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มไปละเด็กๆก็ได้มาใส่บาตรดีใจไหมคะ ในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายกดไลค์กันด้วยนะบ๊ายบาย